แต่มนุษย์บางคนนั้นไม่คิดว่าตนเองจะแก่จะตาย เมื่อพบขันแก้วจะได้เห็นว่าอ๋อช่วยปันนี้แต่โครงกระดูกมันรอคอยอยู่พนัน มันเป็นอุปกรณ์ธรรมะนั่นเลยลูก แล้วหนูจะทุกข์ทรมานไปอีกเท่าไหร่คะ ตอนนี้อายุ18 ปีแล้วลูกเธอทำความดีอีกเพียง3 ครั้ง ครับผ่อนโทษสวรรค์ ร่างกายจะช่วยเหมือนมนุษย์ทั่วไปแล้วก็อยู่ตามอายุไขของบาปบุญที่สร้าง ไปช่วยมนุษย์ผู้มีธรรมะให้รอดตาย3 ครั้งลูก แล้วเธอจะมีเนื้อหนังหมดแต่ถ้าฆ่ามนุษย์นั้นส่วนที่เป็นเนื้อหนังก็เป็นกระดูกหมดทำไมคะชั่วเป็นพี่ดีเป็นคนลูก นั่นลูกนมัสการลาค่ะพี่พูนฉันจะไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยากสวยอยากงามลาก่อนค่ะ จ้าแล้วมันน่าสงสารนั่นอาจารย์เนื้อป้มไงลาด้วยไปน้อยอยู่ เดี๋ยวอาจารย์นั่นแหละนี่เจ้าอากาศติดหัวอยู่นี่ป้ม ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาวอในตัวนั้นจับในติดกันในหัวนี่เม็ด มึงไม่ความรู้ลูกเอ้ยไปช่วยก็พลือช่วยมึกนี่เขาเจอพวกมึกเดินหน้ากำแก้กูว่ารู้เองอะ ไปไม่ได้ลูกนายพูนเพราะเธอไม่ความรู้ เนี่ยผมคิดอาจารย์นั่นอาจารย์รู้แล้วว่าศิษย์มันไม่ความรู้ ว่าเราลองมาตามปัญหากันแม่จ้า ศิษย์ที่คิดล้างครูแต่ว่าไม่แน่ตาผู้หอมแต่งรอรถยนต์มาแล้วนั้นบ้า เอาละอย่าผ่านกันเมื่อกี้ตามว่าปลื้อจ้าดีใดไอ้บงรู้ว่ามึงไม่ความรู้ ตามมา อาจารย์กลับเป็นนิทานนะ คำตอบเรียกเป็นคำตอบสุดท้ายไม่ตัวช่วยเอาตา มีจ้ามีปัญญาอยู่คู่นึงแต่งงานกันเจ็ดไม่ แล้วก็แยกตัวไปปลูกกระท่อมน้อยอยู่ริมนา คืนนั้นก้นตกนัก มึงไปเก็บต่างเปล่านะวันนี้ก้นตกต่างเปล่าล้นเต็มสำนัก แกไปกองมาทีเดียวกันนะได้แต่ถ้าอาจารย์ตอบไม่ได้ผมไปเที่ยวนั่นเอาตา คันนี้กะพวกว่าน้องพี่ไปหาปลาหากินไปโลปลา น้องรอพี่อยู่บนกระท่อมน้องนะ เมียว่าพี่ กะพี่ไปฉันอยู่คนเดียวจะนานอยู่ไหมพวกว่าปิดตู้ใต้กรอนนอนอย่างแหงมากเคยรู้ไหม เมียก็ยกขึ้นปิดตู้ใต้กรอนนอนรอพวกไปหาปลาที่จะบงพวกกลับเมียรับแล้ว พอรับแล้วพวกก็ขอตู้ เรียกตู้ เมียตื่นกันตึงไม่รู้ใครดึกดึกมืดมืดก็ตามไปนั่นแหละก็รอบขอบครับ ใครขอตู้แล้ว ผู้ทำมีว่าป้อมนี้ เมียก็ยังลังเลใจเพราะป้อมมันผู้นายทุกคน เขารอบขอบครับกับพวกเย็นขอเหลา เคยนะขอตู้นี่ป้อมไหนอ่ะป้อมมันป้อมใกล้นี่น้องเปิดนะเช็ดแนวพอว่าพวกว่าป้อมใกล้นี่น้องเมียก็รู้ว่าพวกเปิดตู้ให้ก้ามานอนอยากทราบว่าสามีผู้หญิงคนนั้นชื่อไรแม่เอ้ยไปเก็บตังค์ปลามึงกองไว้รวมกันนะชื่อใครไป ไปเลย ผิดนั่น ผิดพรือ มึงอย่าพาล ไป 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 อาจารย์ ไม่ผิด ผิดพรือ อาจารย์ครับ ถ้าผมอยู่เปลือกปากบนชื่อพรือ หนวด แล้วถ้าผมอยู่ใต้คางอาจารย์ เครา แล้วผมไข่ชื่อพรือ ผมไปอาจารย์เด้อ ผมพาลพันนี้ มึงอย่าเล่าไปเย็นเลยกัน <laughs> ของแกตื้อแต่ธรรมะนี่ก็เราพาลกำได้แต่งเหนือนั้นนะนี่ อ๋อ ไม่ว่าจากวัดวาสาวามีตำนานตี ตอนนี้โยคีท่านบอก อ๋อ นี่เพียงขันแก้วช่วยคนพอรอดตาย อ่อนหรือได้สามอน ลอดลัดแล้วตัดตุง แล้วสามุงตาแล้วพาตนตั้งนามนต์ศิษย์โยคีตนอง ออกจะตั้งไว้ที่ซ้ายใน ออกข้างไว้ที่ซ้ายนะ กระผมจะนำท่านผู้ชมย้อนกลับมาสู่ดินแดนนครเชียงฟ้า ตอนนี้สถานการณ์ในนครเชียงฟ้าก็ยังวุ่นวายอยู่เหมือนเดิม พระแม่เจ้าจันวดีก็ยังมีการประชวร องค์ชายเทพฤทธิ์ องค์พระราชบิดาส่งไป อยู่ในสำนักวัดเชียงรากก็ยังไม่เสด็จกลับสู่พระมหานคร วันนี้องค์ชายเทพธรรมพระโอรสที่ถือกำเนิดจากนักสนมเอกจันทา กำลังนั่งรับสั่งสนทนาหารืออยู่กับองครักษ์นุ้ยและเท่ง จะด้วยเรื่องใดสาระใด ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจจากนิยายครับ ชีวิตของเรามันตุกใจอยู่แต่แท้ หนุ่ยนาเพราะถูกแม่ฉันตานี่มาบังคับออกตาเกิดยอมรับเมื่อมาคิด มันล้วนแต่เรื่องที่ผิดเสียหาย แม่ขอร้องให้ขึ้นปกครองนิราชวังพลาย ออกแต่ตาพี่ใจทราบข่าว มันมีแต่เรื่องเศร้าสวง ถึงมีใจปีที่รวมตองแต่เราเป็นน้องรวมพอ อีกหนึ่งข้อเมื่อมาคิดผิดกฎหมาย ผู้ที่ได้วังหลวง เหมือนมีทุกข์เข้ามาทับ ตอนนี้อยู่กับทรวงน้ำตาร่วง จึงออกหมายว่ามานอกวัง ตอนในโยธาสองลองช่วยคิด ต่อหมายว่าเราไม่อยากผิดกฎหมาย ต่อนานูนุย โยธาซอกลองช่วยคิด นี่เราไม่อยากทำผิดกฎหมายแต่รู้ถึงประชาชนในวังปลาย เดี๋ยวเราไงทีหลัง นุ้ยเท่ง หลายครั้งแล้วที่ฉันตั้งใจเหมือนจะทำลายชีวิตตัวเอง ฉันมีความทุกข์ใจเป็นที่สุดนุ้ย บางครั้งบางคราวคนเราเมื่อเกิดความทุกข์ก็ต้องหาบุคคลที่พอจะช่วย ผ่อนคลายสิ่งนี้ได้ฉันตั้งใจจะออกมาพึ่งนุ้ยได้เท่ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมก็เดชะครับถวายบังคมองค์ชายเทพธรรมสวัสดีนุ้ยครับถวายบังคมครับสวัสดีเท่ง องค์ชายมีพระประสงค์จะมาพึ่งเกล้ากระหม่อมใช่นุ้ย เท่งกูเต้าองค์ชายว่าก็ยืมตัง500กูโดดคลองเดียว เผลอกูกระตุกนักต่างล่วงวิ่งตามรถเดียว ลงใจมาพึ่งเรา เมื่อเรากระตุกเต็มทีอยู่เอง อ๋อมันไม่ใช่เนี่ยมันถูกคนละแบบ คนรวยมันตุกอย่างหนึ่งคนจนมันตุกอย่างหนึ่ง จริงอะเด็กมันตุกเพ่แล้วมึงแลกเครื่องบินอย่างตุก เครื่องบินตุกเปลือโอ้ตุกผู้โดยสารนะตก ไอ้แรงปานงั้น กระรับสั่งเล่ตามเล่ว่าพระองค์นั้นทุกเรื่องไร ไม่มึงคิดที่เอง คนเราเนี่ยมันทุกข์กันทั้งนั้นแหละหนุ่ย มึงแหละคนจนก็มันทุกข์แบบนึงคนรวยก็มันทุกข์แบบนึง เท่งเข้าใจนะเข้าประเทศ นี่คนรวยมันทุกข์ไรเอง เรื่องอะไรมึงถามมาดิ เขามีพร้อมที่จะกินจะอยู่คนรวย มึงไปแลลาดว่าเจ้าไอ้หนุ่ย มึงไปแลตีตลาดว่าเจ้าคนรวยกับคนจนออกไปจ่ายตลาด มันจะทุกข์กันต่างซอกควายแต่ทุกข์คนแบบ ทุกคนแบบเพื่อ คนรวยนั้นตุกไม่โรยกินเลย แต่คนจนนั้นตุกไม่ได้กิน มันไม่เหมือนกันอ๋อ นุ้ยนี่ไม่เคยเข้าใจอ่ะ น้องเกลอกับเกลอน้องเหมือนกันไหมนุ้ย เหมือนกันนะ ถ้าพนันมึงตรงไตลบไปตนซ้ายอื่น น้องเกลอคือใคร น้องเกลอเราแต่ถ้าเกลอน้องอ่ะ อ๋อ นุ่มเกลอน้องเราเนอะ คราวนี้คนรวยนั้นมันตุกไม่รวยกินเลยเพราะมันกินแล้วตุกสิ่ง จับปลาพงมาเอาไปแกงส้มบุเตบานก็อุ่นอยู่เต็มหม้อเลย เอาข้าหมูอีตอมบัวพึ่งเทเดี๋ยวหม้อเรียกว่านั่นคนรวย แต่คนจนจับป้างกับปลาจำลีตั้งขึ้นบนกิโลเข้มตีไปโลครึ่ง170วางลบ กูแต่งวันนั้นไปเจอปลาจำลีช่วยห้างหิวตกเสีย70ทำไมอะหนุ่ยข้องก็ห้างคาดครับ ซอยป้องเป็นปลาจำนุนแล้วนี่ คราวนี้ช่วยก็รีบแล้วช่วยปึ๊ดห้างคาดจำจะหิว แต่ตกลงเอาขาห้างคาด70ฮะ แล้วปลา160นัวเปลือ นี่ปีตาไม่ปลาห้างคาดเสียตรงนะคะตกเสีย70ตกลงห้างนั้นได้กูโอ้ นั่นนะมึงคิดนะคราวนี้เรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เหมือนกันแหละโรคคนจนกับโรคคนรวยไม่เหมือนกัน โรคคนจนมันไม่เป็นไอ้นักแต่มันเป็นในทรมาน ไอ้ไรอันกลาก หิด เกลือน สังคังไม่ตายแต่ว่ากันไม่ได้นอนพึด นั่นโรคคนจน แต่ถ้าโรคคนรวยโอ้มาข้างในเตอเปียมา ไรแรงเลย เป็นกระที่น่ากลัวเท่งเข้าใจครับมันเป็นแบบนั้นคือมีตังนี่ไม่มีตังไปรักษาโรคประจันก็ได้คดีถ้าเป็นเพียงกรากปึ๊บเดียวเขารักษาให้แต่เราอีกเจอซีมาสักขวดที่คิดอยู่นานเพราะมันตั้ง28 บาท คู่ตู้ใบจุ่มแมทคืนนั้น เฮ้ยดีแต่ตู้ใบจุ่มแมท เปลืออ๋อแต่ว่า องค์ชายครับคุยดีนุ้ยฉันอยากจะฟังฉันกลุ้มใจมาตั้งนานแล้ว คู่ในบ้านจริงเรื่องเมียใจยามองมึงอย่าให้ใจเด็ดขาด กูไม่ได้ตุ่มมึงกับเมียเรื่องยามองเนี่ย ซอยแต่งงานกับเมียเหมือนได้บริษัทยามองกู พวกเมียล่ะก้าวนอนก็ตาแปลงให้หอมอุ่นในปอมันอุ่นอุ่นนะคิด นี่เมียกูพอก้าวนอนก็ เจ็บปัวก็ตายามองก็ตาปุงใจจูบตรงไหนลงมันยามองไป เมียมึง กันนี้คืนนั้นแหละแล้วกลัวน้องเด็กก็รองนะตากลางวันนะน้องกลางคืนนั่นดูปีดิ อย่ามอง ไม่ตาเลยแล้วพี่นุ้ยเอาหลาพอนอนก็กินลูกตอก็เจ็ดปุง แกวกยามองจ้าลิงกรึงลับทำไมอะนุ้ยอีตาปุง